คลิปนี้นะคะพี่นุชจะสอนวิธีการยื่นแบบภงดหนึ่งทางออนไลน์ในระบบใหม่ของกรมสรรพากรนะคะ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม RD Prep นะคะ ยื่นแบบออนไลน์ได้ทันทีเลย ไปดูวิธีการกันค่ะ เข้าเว็บกรมสรรพากรนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงยื่นแบบทุกประเภทนะคะ จากนั้นมาคลิกเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสผู้ใช้และรหัสผ่าน แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบอีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกตรงเมนูหักหน้าที่จ่าย แล้วก็มาเลือกภงดหนึ่งยื่นแบบ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลของผู้มีหน้าที่หักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะ แล้วก็ขึ้นรายละเอียดการยื่นแบบให้โดยอัตโนมัตินะคะ จากนั้นคลิกถัดไปค่ะ มาเลือกประเภทเงินได้ของผู้ถูกหักภาษีนะคะ อันนี้พี่นุชจะยกตัวอย่างเป็นมาตรา สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง ก็คือมีเงินได้เป็นเงินเดือนนะคะ แล้วก็ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีของผู้ถูกหักภาษี จากนั้นก็ใส่ข้อมูลของผู้ถูกหักภาษีให้ครบนะคะ โดยเฉพาะตัวที่เป็นดอกจันสีแดงๆเนี่ยค่ะ คือจำเป็นต้องใส่นะคะ วันเดือนปีที่จ่าย สมมุติเป็นวันที่ สามสิบ กันยายน จำนวนเงินที่จ่าย สมมุติเป็น หมื่นห้าพัน นะคะ หักภาษีเอาไว้ สามร้อย ละกันนะ แล้วก็มาเลือกเงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหักหน้าที่จ่าย แล้วหลังจากนั้นจึงบันทึกรายนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกบันทึกรายต่อไปนะคะ ที่มีเงินได้เป็นเงินเดือน สี่สิบ วงเล็บหนึ่งเหมือนกัน ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร แล้วก็ใส่ข้อมูลของผู้ถูกหักภาษีเช่น เช่นเดิม วันเดือนปีที่จ่ายในรายที่สองและสาม สี่เนี่ยนะคะ ระบบก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติ แล้วเราก็มาเลือกจำนวนเงินที่จ่าย สมมุติรายนี้ สองหมื่น นะคะ หักภาษีไว้สมมุตินะคะ ห้าร้อย แล้วก็คลิกคำว่าบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกครบทุกคนแล้วนะคะ ไม่มีรายต่อไปที่จะบันทึกละ เราก็คลิกคำว่ายกเลิกนะคะ ยกเลิกในที่นี้หมายถึงยกเลิกที่จะไม่บันทึกรายต่อๆไปนะคะ ระบบก็จะวิ่งมาที่หน้าของข้อมูลการคำนวณภาษีนะคะ ก็จะมีรายละเอียดใบแนบเป็นจำนวนรายที่เราบันทึกลงไป ถ้าเราไม่มีรายการเพิ่มแล้วนะคะ ก็ดึงลงมาข้างล่าง จะมีรายการสรุปรายการภาษีที่นำส่ง เขาก็จะสรุปไว้ให้ว่ามีจำนวนเท่านี้นะ จำนวนเงินได้เท่านี้นะ แล้วก็นำส่งเป็นภาษีเท่านี้นะคะ ดึงลงมาด้านล่างอีก คลิกคำว่าถัดไป ระบบก็จะวิ่งมาที่หน้าสรุปรายการภาษีนะคะ ว่าภาษีที่ต้องชำระเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็ภายในวันที่เท่าไหร่ ถ้าเราจะพิมพ์ใบแนบออกมาดูก่อน ก็คลิกตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะพิมพ์หน้าแบบออกมาดูก่อน ก็คลิกตรงนี้นะคะ หรือเราจะบันทึกร่างไว้ก่อนก็ได้ เป็นการเซฟข้อมูลไว้ ถ้าเรายังไม่ยืนยันการยื่นแบบนะคะ ก็คลิกบันทึกร่างไว้ สำหรับปุ่มของบันทึกร่าง ถ้าใครไม่เข้าใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปดูคลิปพี่นุชได้ในเรื่องของ บันทึกร่างนะคะ พี่นุชทำคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่คราวนี้ตัวอย่างนี้พี่นุชจะตกลงยื่นแบบเลย ก็คลิกคำว่าตกลงยื่นแบบ แล้วก็คลิกคำว่ายืนยันการยื่นแบบ เมื่อเรายืนยันการยื่นแบบเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาว่ารอการชำระเงินนะคะ คือยื่นแบบเรียบร้อยแล้ว แต่รอการชำระเงิน จากนั้นนะคะก็ดึงลงมาด้านล่าง แล้วก็เข้าเมนู ชำระภาษีต่อไป ถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ วิธีการชำระภาษีไปดูได้ในการบันทึกภงดสาม ภงดห้าสามได้ พี่นุชทำคลิปไว้ให้จนถึงขั้นตอนสุดท้าย แล้วถ้าเดือนต่อไปเราจะยื่นแบบอย่างไรนะคะ ก็คือเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์การยื่นแบบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาเลือกภาษีหักณที่จ่าย แล้วมาเลือกภงดหนึ่ง แล้วคลิกคำว่ายื่นแบบ แล้วมาเลือกเดือนภาษีที่เราจะบันทึกนะคะ สมมุติเป็นเดือนตุลาละกัน แล้วเราก็คลิกถัดไป เลือกประเภทเงินได้นะคะ เป็น สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง สมมุตินะคะ แล้วเราก็ใส่ เลขบัตรประจำตัวประชาชน ของผู้ถูกหัก ถ้าเลขบัตรประจำตัวประชาชนเหมือนกับรายที่เราเคยบันทึกเอาไว้แล้วนะคะ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นมาให้ ดังนั้นเนี่ยเราจะตัดขั้นตอนการบันทึก ข้อมูลของผู้ถูกหักไปได้เลยอีกหนึ่งขั้นตอน ก็บันทึกเหมือนเดิมนะคะ จนถึงขั้นตอนการชำระภาษี คือพี่นุชจะอธิบายว่าในการยื่นแบบออนไลน์ โดยไม่ผ่านโปรแกรม อาร์ ดี Prep เนี่ยเราไม่สามารถดึงข้อมูล ที่เราบันทึกเอาไว้เดือนที่แล้วมาใช้ในเดือนปัจจุบันได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการยื่นแบบภงดหนึ่ง ถ้ารายไม่เยอะสามารถยื่นได้ทางออนไลน์ แต่ถ้ารายเยอะๆเนี่ยพี่นุชแนะนำให้ใช้โปรแกรม อาร์ ดี Prep นะคะ ตัวนั้นน่าจะสามารถ Copy ข้อมูลเดือนเก่าขึ้นมาใช้สำหรับเดือนใหม่ได้เลย โอเค สำหรับการยื่นแบบภงดหนึ่งผ่านทางออนไลน์โดยตรงนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ